ไปดูกันที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณด้านอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้สั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่กำกับดูแลรักษาและใช้ประโยชน์หลุมหลบภัยพร้อมรับสถานการณ์สู้รบทหารไทยกัมพูชาที่บริเวณเขาพระวิหารค่ะ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยถึงสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษว่า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์สู้รบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่บริเวณเขาพระวิหารจึงได้สั่งการให้นายเพิ่มศักดิ์ชวีรักษ์ด้านอำเภอกันทรรักษ์ให้จัดและกำหนดตัวบุคคลที่จะเข้าหลบในหลุมหลบภัยแต่ละแห่งให้ชัดเจน โดยคำนึงถึงระยะทางความสะดวกตลอดจนมีการซักซ้อมการปฏิบัติเพื่อความเคยชินและปฏิบัติได้ถูกต้องหากเกิดเหตุการณ์สู้รบกันขึ้นมาและให้บุคคลที่จะเข้าหลบในหลุมหลบภัยมีการปรับปรุงซ่อมแซมดูแลให้หลุมหลบภัยที่ตนจะต้องใช้หลบภัยอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ พร้อมทั้งให้ตรวจตาหลุมหลบภัยอยู่เสมอหากหลุมหลบภัยใดมีการดูแลบำรุงรักษาอย่างดีให้มีการประกาศชมเชยในที่ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านตำบล การที่มีการดูแลรักษาหลุมหลบภัยอย่างสม่ำเสมอนี้จะทำให้หลุมหลบภัยทุกแห่งพร้อมที่จะใช้งานเป็นที่หลบภัยของชาวบ้านทุกคนหากเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่เขาพระวิหารแต่ขณะนี้สถานการณ์ที่บริเวณเขาพระวิหารยังคงเป็นปกติทหารทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังเข้มรอบเขาพระวิหารค่ะ